สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็อ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องตามค่าเงินยูโรนะคะ โดยเปิดตลาดนะคะมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,579.36 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,579 ถึง 1,568 นะคะ ราคาทองคำค่ะอ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากได้รับปัจจัยลบนะคะ จากทางฝั่งยุโรปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของสเปนนะคะที่มีการขอความช่วยเหลือนะคะ จากหลาย ๆ ส่วนของทางสเปนนะคะ รวมไปถึงอัตราผลตอบแทนที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมากนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อสเปนแล้วก็ค่าเงินยูโร นอกจากนั้นนะคะ การที่กรีซนะคะอาจจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจาก IMF นะคะ เนื่องจากว่าการแก้ปัญหานะคะยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ดีพร้อม ก็ต้องรอดูว่าทอยก้าในการเข้ามาตรวจ กรีซอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ แล้วกรีซจะสามารถได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่ม IMF หรือประเทศในยูโรโซนหรือไม่นะคะ การปรับตัวหรือปัญหาในสเปนและอิตาลีรวมถึงกรีซนะคะ ก็ทำให้หุ้นธนาคารในอิตาลีนะคะ ถูก halt ไปเนื่องจากปรับตัวลดลงมากกว่า 5% นะคะ ก็เป็นหนึ่งในวิกฤตทางยูโรโซนในขณะนี้นะคะ ในขณะที่ตลาดทองคำนะคะ ทาง physical นะคะ ยังไม่ได้มีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SPDR หรือกองทุนทองคำก็มีทยอยขายออกไปช่วงก่อนหน้านะคะ แม้จะไม่ใช่ปริมาณที่มากแต่ก็มีการทยอยออกมาเรื่อยๆค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ทางรัสเซียนะคะ ก็วันนี้ก็มีการประกาศมาว่ามีการเพิ่ม การซื้อทองคำเข้ามานะคะสำรองมากขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะ ก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกเล็กๆน้อยๆของวันนี้ในตลาดทองคำค่ะ สำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจในคืนนี้ยังไม่ได้มีอะไรสำคัญนะคะก็จะมีทางของยุโรปเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ก็รอติดตามดูนะคะสำหรับภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ถ้าดูจากระยะสั้นในราย 4 ชั่วโมงจะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำหลุดจากกรอบสามเหลี่ยมนี้นะคะ ก็ทำให้ราคาอ่อนตัวลงมาค่อนข้างเร็วและแรงนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะยังมีฐานรับอยู่ที่บริเวณ 1,565 นะคะบริเวณนี้และ 1,555 อีกครั้งหนึ่ง ต้องรอดูว่าจะรับอยู่ที่บริเวณนี้หรือไม่นะคะ ซึ่งเส้น stochastic ยังคงหักหัวชี้ลง ถ้ามองในกรอบที่ยาวขึ้นหน่อยในกราฟรายวันนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำเข้าใกล้กรอบสามเหลี่ยมล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งแนวโน้มของ indicator ตัวอื่นนะคะ ยังดูอ่อนแรงแล้วก็มีแนวโน้มจะอ่อนตัวลงมาได้ค่ะ ซึ่งแนวรับสำคัญนะคะ 1,560 ไม่ควรที่จะหลุดในกรอบสามเหลี่ยมนี้นะคะ เนื่องว่าจากถ้าหลุดลงมาเนี่ยนะคะ ก็มีผลทำให้ภาพทางเทคนิคเนี่ยดูอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะสามารถรับอยู่ที่บริเวณ 1,560 หรือไม่นะคะ อีกฐานสำคัญหนึ่งก็คือ 1,555 1,550 นะคะ 2 บริเวณนี้ห้ามหลุดนะคะ ถ้าหลุดเนี่ยการลงมาค่อนข้างแรงนี่เป็นไปได้สูงค่ะ ก็ต้องรอดูว่าจะ rebound ขึ้นไปได้หรือไม่นะคะ สรุปนะคะในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ แนวรับ 1,560 1,555 สำหรับแนวต้าน 1,580 1,590 นะคะ วันนี้รอดูการอ่อนตัวลงมานะคะ อย่าเพิ่งรีบเข้าไปเปิด position นะคะ เนื่องจากว่าภาพของราคาทองคำยังไม่ใช่ แนวรับที่ดีพอนะคะ เกิดราคาหลุด 1,560 นะคะ จะลงมาแรงได้ก็ต้องรอดู 1,560 1,555 ให้ดีค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ